Lost in your eyes, under your spell.
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า FC ที่น่ารักนะคะ นานแล้วก็ไม่ได้ทักทายคิดถึงเสมอนะคะ ช่วงนี้งานก็เยอะพอสมควรนะคะสำหรับชิ้นแรกวันนี้สายก็จะมา present เกี่ยวกับงานลายยกดอกลีลาวดี ปกติแล้วก็จะเป็นงานยกดอกลายก้นหอยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานมาใหม่นะคะ เรียกว่าการทอยกดอกลายลีลาวดี หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลายแบงคอกนะคะ เป็นงานที่งดงามมากๆนะคะ ชิ้นนี้สามารถใส่ได้ทั้งด้านในและด้านนอกนะคะ จะมีลวดลายเป็นรูปลีลาวดีนะคะ ใส่ได้ในก็ได้นอกก็ได้ขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตรนิ่มมากๆ เป็นลายออกมาใหม่นะคะ ชิ้นนี้เจ้าของงานบอกว่าให้ขายประมาณ เกือบ 6,000 แต่ว่าสายก็ไม่กล้าอัพสูงเกินไป เพราะว่าเอาแบบว่าพออยู่ได้ คนขายก็ขายได้ คนซื้อก็มีกำลังซื้อถ้าใครอยากได้เป็นลายที่สวยงามมากเนื้อนิ่มนะคะไหมบ้าน ถังพุ่งนะคะ งานเงาเนียนสวยมากๆ มีหน้านางที่งดงามนะคะ และก็เนื้องาน เนียนสวยมากเลยนะคะ ชิ้นนี้งานมาใหม่ ถ้าตามร้านทั่วไปก็ขาย แพงพอสมควรนะคะ สายก็ถือว่าไม่แพงพอใช้ได้สายไม่ได้บวกเยอะนะคะ เป็นงานที่น่าสนใจมากๆ ทอยกดอกสีตะกอลายลีลาวดีหรือว่าลายแบงคอกเป็นลายดอกมะเขือทางด่วนนะคะ สนใจทักทายสอบถามเพิ่มเติมได้ งานสวยมากเนื้อนิ่มมากขนาดของผ้ามาตรฐานจริงๆนะคะ สวยจริงๆไปดูในรายละเอียดต่อไปนะคะ
The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya.
มาชมรายละเอียดในชิ้นที่2นะคะ ลายชิ้นที่2นั้นก็จะเป็นการทอยกดอกลายก้นหอยนะคะสำหรับชิ้นนี้ก็สามารถใส่ได้2ด้านเหมือนกันนะคะ งานสวยมากๆ เรียกว่าลายจองใจ หรือว่าลายจองเจิดภาษาเขมรนะคะ งานสวยนะคะ เนื้อแน่นหนามากๆ ชิ้นนี้เป็นการทอแน่นมากจริงๆเลยนะคะ สีแล้วก็สวยด้วยค่ะ มีหน้านาง ขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตร ท้องผ้านั้นก็จะออกสีม่วงเงาสวยมาก แล้วก็บนท้องผ้าก็จะมี สีต่างๆบนท้องผ้าด้วย สามารถใส่เสื้อได้หลากสีแล้วก็เป็นสีเข้มแบบนี้ สามารถหาเสื้อใส่ได้ง่ายนะคะ เป็นงานสีตะกอทอยกดอกลายก้นหอยใส่ได้ทั้งสองด้านนะคะ สวยงามมากๆ แน่นหนามีน้ำหนักเป็นลายที่สวยคมชัด เช่นกันอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ ไปดูในชิ้นที่3นะคะ
This feeling forever.
มาดูในชิ้นที่ 3 นะคะ เป็นการโทยกดอกลายลีลาวดี หรือว่าลายแบงคอก จะเป็นคนละลายกับชิ้นแรกนะคะ แต่ว่าราคาก็ไม่เท่ากับชิ้นแรก งานชิ้นนี้ก็เป็นงานที่สวยงามเช่นกัน เป็นลายดอกออกมาใหม่นะคะ งดงามมากๆค่ะ ชิ้นนี้ก็ราคาไม่ได้บวกแพงนะคะ เพราะว่าสายกลัวว่าจะไม่มีคนซื้อ ช่วงนี้ก็คือปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะคะ งานสวยมากๆค่ะ เงาวับเลยนะคะ เป็นลายลีลาวดี ส่วนข้างนอกข้างในก็สามารถใส่ได้ทั้งสองด้าน จะเหมือนงานชิ้นแรกแต่ว่าคนละลาย แต่ว่าแตกต่างที่ราคานะคะ 4,750 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นงานมาใหม่ สวยงามมากๆ น่าจับจอง มีหน้านางที่งดงาม ไม่มีชายคลุยนะคะสำหรับชิ้นงานแต่ละชิ้นงานนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ชิ้นนี้เรียกว่าลายโคมไฟนะคะ สวยจริงๆ เป็นงานลายยกดอกใหม่แบบลีลาวดีนะคะ ปกติแล้วก็จะเป็นลายก้นหอยบวกลีลาวดี แต่สำหรับชิ้นนี้เป็นลายลีลาวดีอย่างเดียวนะคะ พูดยากมากเดี๋ยวจะพูดผิดนะคะ ทักทายมาได้งานสวยมากค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ชมความงามต่อนะคะว่างดงามขนาดไหนราคาก็เท่ากับลายก้นหอยสูงกว่านิดหนึ่งทรายก็ปรับให้ใกล้เคียงกันที่สามารถซื้อได้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ไปดูในชิ้นที่
Lost in your eyes,
4 ต่อนะคะ
under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought.
ชิ้นที่ 4 เป็นงานทอยกดอกลายก้นหอยนะคะ เรียกว่าลายนาคน้อย เป็นสีฟ้าสวยงามมากๆค่ะ มีหน้านางด้วย ใช้ไหมน้อยในการทอเนื้อแน่นมากๆค่ะ ราคาก็แจ้งไว้หน้าคลิปนะคะ เป็นลายนาคน้อยลายที่มีความละเอียดเช่นกันลายเล็กๆนะคะ มีหน้านางด้วย เนื้องานสวยมากค่ะ เป็นไหมน้อยเงาวับเลย สีฟ้าก็เป็นสีฟ้าแบบคลาสสิกสวยงามมากๆค่ะ ชิ้นนี้ก็ไม่แพงค่ะ สายก็เขียนรายละเอียดไว้ที่หน้าคลิปนะคะ สนใจชิ้นไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวเราไปชมในชิ้นที่ 5 นะคะ ชิ้นสุดท้าย ลายนาคน้อยสวยนะคะ เป็นไหมเล็กไหมน้อยด้วยไหมเส้นน้อยนะคะ ไหมเล็กไหมน้อยก็อันเดียวกันนะคะ ทักทายสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไปดูในชิ้นที่ 5 ค่ะ
I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you.
On my skin, oh, let this feeling take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind.
ชิ้นสุดท้ายนะคะเป็นงานทอยกดอกลายก้นหอยเรียกว่าลายกระรอกคู่นะคะ ชิ้นนี้ก็มีความงดงามเช่นกันนะคะ งานมีน้ำหนักทอแน่นเช่นกันเนื้อนิ่มค่ะ ขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตรนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งมีนะนาง ขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตรนะคะ งานมาตรฐานทุกชิ้นงานสำหรับวันนี้เนื้องานสวยมากๆค่ะ ชอบชิ้นไหนก็สามารถมาทักทาย สอบถามได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ถามได้ไม่มีปัญหานะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมสำหรับงานวันนี้บอกได้เลยเป็นงานที่มีเนื้องานได้มาตรฐานและก็สวยงามมากๆ สักชิ้นหนึ่งให้กับตัวเองนะคะ รักตัวเองก็ต้องให้กับรางวัลกับตัวเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะบ๊ายบายขอบคุณจริง